จังหวัดราชบุรีตรวจประเมินตลาดสดน่าซื้อเน้นอาหารปลอดภัยตามนโยบายการพัฒนาคุณภาพชีวิตและสุขภาพอนามัยของประชาชน นายสุภชัยเหลืองแสงทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนำคณะกรรมการความปลอดภัยด้านอาหารจังหวัดราชบุรีออกตรวจเยี่ยมตลาดสดเทศบาลเมืองราชบุรีตามนโยบายเน้นหนัก 8 ด้านของจังหวัดราชบุรีคือด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตและสุขภาพอนามัยของประชาชนโดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัยของอาหารซึ่งมีหลักเกณฑ์ประกอบไปด้วยด้านสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมเช่นโครงสร้างห้องน้ำขยะมีความสะอาดเป็นระเบียบด้านความปลอดภัยของอาหารเช่นอาหารสดที่จำหน่ายไม่มีสารปนเปื้อนต้องห้ามได้แก่บอแรกฟอร์มาลีนสารฟอกขาวสารกันราสารเร่งเนื้อแดงและยาฆ่าแมลงด้านคุ้มครองผู้บริโภคเช่นติดป้ายราคาสินค้าไม่จำหน่ายเกินราคามีตาชั่งกลางรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนะคะได้กล่าวว่าจากการประเมินตลาดสดเทศบาลเมืองราชบุรีในด้านความปลอดภัยของอาหารไม่พบสารต้องห้ามแต่อย่างใดส่วนความสะอาดเนื่องจากตลาดสดแห่งนี้ก่อตั้งมานานก็อาจจะไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยมากนักแต่ขอเน้นย้ำว่าตลาดสดเทศบาลเมืองราชบุรีมีความปลอดภัยนอกจากนี้นะคะคณะกรรมการความปลอดภัยด้านอาหารจังหวัดราชบุรีจะได้ไปตรวจเยี่ยมตลาดนัดเกษตรตำบลบ้านสิงห์รวมทั้งจะกำหนดตรวจเยี่ยมให้ครบทุกตลาดเพื่อส่งเสริมให้ตลาดสดทุกแห่งได้มาตรฐานตลาดสดน่าซื้อต่อไป
วันนี้ทางจังหวัดนะครับ ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องอาหารที่มีคุณภาพที่จะมีผลต่อคุณภาพชีวิตที่ดี ก็ได้มาดำเนินการมาตรวจสอบนะทั้ง 5 ด้าน แล้วก็พบว่าไม่พบสิ่งที่จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพอนามัยนะก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งซึ่งจังหวัดเนี่ยจะดำเนินการให้คนในจังหวัดราชบุรีได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี และก็อาหารปลอดภัยก็วันนี้เดี๋ยวจะไปตรวจต่ออีกหลายๆแห่งนะครับ อันนี้ก็เป็นผลเบื้องต้นนะที่อยากเรียนชี้แจงนะครับให้กับคนจังหวัดราชบุรีได้สบายใจ และก็มั่นใจในสินค้าที่ท่านจะซื้อที่ตลาดแห่งนี้ครับ